ครับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับพบกับเพจช่างบา์สขายไหไรโซนิกมือสองและเพจโซนิกหนึ่งสองห้ารถบ้านแต่งสวยนะครับมารีวิวโซนิกสีน้ําเงินนะครับอันนี้เอกสารครบโอนสีตรงเร่มนะครับอันนี้เป็นสีน้ําเงินตัวสองพันสี่นะครับหรือว่าเป็นตัวใหม่รุ่นแรกเลยนะครับก็สติ๊กเกอร์ลายเขาจะประมาณนี้ครับจะเป็นล้นๆนะครับอันนี้นะครับเป็นเครื่องระบบเดิมโรงงานนะครับทําให้ใหม่นะเป็นลูกเดิมไซส์ศูนย์จุดห้านะครับ ก็คือลูก58.50มิลนะครับระบบเดิมโรงงานเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อเรือนบําบัดท่อยางอะไรคืออยู่ครบนะครับคาบูเบิกให้ใหม่นะครับวันนี้เป็นคาบูเดิมนะครับเบิกใหม่นะครับท่อก็จะเป็นท่อเดิมนะครับปลายเดิมนะครับมีรอยนิดนึงขอท่อเป็นขอท่อเดิมนะครับแต่ว่าเป็นของเทียมนะครับขอท่อเทียมเนี่ยเสียงมันจะแปลกๆนิดนึงนะมันมันล่กนะครับ มันเหมือนรถยนต์ที่แบบทะลวงแคสเลยนะครับมันเสียงมันจะโล่งๆใสๆนะครับอย่อกกลางวันกลางวันนะครับจะไม่จะไม่นิ่มเอ้ยจะไม่เงียบเหมือนตัวใหม่นะครับก็เด๋ยอในคลิปจะมีนะครับบอกก็บอกปาดให้นะครับบอกปาดเบิร์ให้ใหม่นะครับแล้วก็การตกหลังนะครับใส่ให้กระจกเบิร์ใหม่ครับคือทาเป็นแต่งใส่แค่รอนะครับก็ปาดบอดจัดทรงให้มันดูสวยงามนะครับดูเพียวๆนะครับสาหรับคนที่ชื่นชอบแบบ อยากแต่งรถแต่ว่าเน้นแต่งสวยงามใช้งานนะครับแบบกีนคี้นนะครับก็ประมาณนี้ครับยางหน้าหลังใหม่นะครับล้อหน้าหลังเบิกใหม่นะครับเบรกหน้าหลังเหมือนเดิมครับลื่นๆนะครับแท้บิ้วให้ใหม่นะครับเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลังให้ใหม่นะครับเบรกล้อลากกันไปเลยทีเดียวแต่ลื่นนะครับระบบน้ํายาลอยเย็นน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนท้ายใหม่หมดนะครับระบบของเหลวนะครับ อันนี้โซ่สตอร์จะได้เป็น่โซ่สตอเ์เลยนะครับบางโซ่ก็มีให้เรียบร้อยนะครับฝาปิดพักเท้าหน้าก็เบิกให้ใหม่นะครับของใหม่เลยนะครับเนี่ย่อยงท่อยางสายรัดสายรัดใหม่นะครับอันนี้สุดสีจะเป็นแท้ติดรุดทั้งคันนะครับแต่เอามาเคลือบให้ใหม่นะครับเอามาเคลือบเคลือบเคลือบแก้วให้ใหม่นะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับสติกเกอร์ก็เบิกให้ใหม่นะเป็นเคลือบเงาเท่ มาเคลือบนะครับสุดสีเคลือบใหม่นะสวยมากรถคันนี้สุดสีนะครับไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนให้แค่อกไก่แค่นั้นนะครับนอกนั้นแท้ทั้งคันนะครับเบาเป็นเบาแต่งนะครับไม่แท้แต่ว่าได้สวยความสวยงามนะครับสวิตกุญแจแท้ติดรถสภาพสมบูรณ์ดีมากนะครับล็อกได้นะครับเปิดเบาล็อกคอได้นะครับภายในเบาสวย นี่นะครับถังน้ำมันก็สวยๆนะครับมีแค่ยางที่มันละลายนะคมันร้อนนะครับยางบอกสติ๊กเกอร์อยู่ครบแบบไม่มีนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับเป็นอะไรเช่นเปลี่ยนไปนะครับก็ตามนี้นะครับระบบไฟไล่ให้ใหม่ทุกๆระบบนะครับแก้ไขปัญหาระยะยาวให้ใหม่นะครับฟังเสียงกันเลยสตาร์ทง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นสแตนดาร์ดเครื่องสแตนดาร์ดนะครับนี่นะครับผู้หญิงก็ขับได้นะครับ สตาร์ทง่ายไม่ดิดนหน้าแข็งนะครับรถผมอ่นะครับเครื่องเย็นนะเนี่ยเดี๋ยวต้องวอร์มเครื่องสักหน่อยเร่งเครื่องสักหน่อยนี่นะครับเครื่องเย็นก็สตาร์ทง่ายนะครับโช๊คมีไม่ต้องใช้นะครับเพราะว่าระบบต่างๆเราทําให้ใหม่หมดเรียบร้อยนะครับจบไปนะครับได้ต่ำได้สูงติดนะครับหาแตดังนะครับ ท้ายติดนะครับเนี่ยครับท่อจะดังประมาณนี้นะครับเพราะว่าเป็นคอของเทียมนะครับมันจะโล่งนะครับข้อดีของมันนะครับคือแบบระบายไอเสียได้ทันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นคอคอแท้ติดรถเนี่ยผมจะทาตัวกั้นเสียงอะไรออกให้ใหม่หมดนะครับให้มันโล่งๆนะครับอันนี้คอท่อเทียมมันดีนะครับ นิ่มนะครับเสียงนิ่มใสนะครับก็คอท่อมันค่อนข้างโล่งแต่ความเสียงเครื่องครับเงียบนะครับประมาณนี้นะครับอัตตาเร่งดีนะครับเดินสุดทุกเกียร์นี่นะครับสวยมาดูดูระยะไกลๆนะครับ นี่นะครับทรงจะประมาณนี้ครับจะเพียวบ้างนะครับคือแต่งเอาใจคนที่อยากได้ทรงนี้นะครับผมจัดทรงไว้ให้แล้วนะครับเรียบเรียบส,สวยๆนะครับ